กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับวันนี้เรามาดูเกม Mu Classic กัน มีกล่องสุ่มปาฏิหาริย์มาอีกแล้ว ระยะเวลาการเล่นนี้มีอยู่สามวัน ของรางวัลที่ดีที่สุด ของมันเลยคืออันนี้ อัญมณีโชคตามนั้นที่เหลือก็ ของธรรมดาแต่รองลงมาหน่อยก็เป็นขนนก ตามสภาพวันหนึ่งก็หาได้ประมาณเซตหนึ่งก็เต็มที่เลยเปิดได้ไม่เกินสี่กล่องหรอก ถ้าไม่เติมนะ เปิดก่อนเลยเราเผื่อฟุก นั่นไง ได้แรกมาที่เหลือแปดกล่องนี้คือ เกลือ เกลือเลยเกลือน้ำดีเลยอ่ะ มันน่าจะพอได้ของดีแล้วมันน่าจะรีทิ้งได้อะไรเงี้ย คือมันรีไม่ได้อะมันจะรีจนกว่าคือแบบ เราเปิดครบหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวมันจะรีให้ แต่ได้กล่องธาตุมาก็ยังดียังดีกว่าอีอันนี้ กล่องธาตุ เดี๋ยวดูหน่อยสิ กล่องธาตุเราอยู่ไหน เนี่ย เรามีที่มันแบบว่าบริสุทธิ์ไหม สีม่วง บกพร่อง บกพร่อง ไม่น่ามีสีม่วงบริสุทธิ์อ่ะ อืมบกพร่องหมดเลย คือได้มาก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากเก็บเข้าคลังอย่างเดียว เรามันใช้ทั้งหมดสาม ชิ้น ทบรวมเราอัพกางเกงเอากางเกงอันนี้ตันไปแล้ว อีกอันหนึ่ง เป็นรองเท้า รองเท้าก็ไม่ได้หรอ เพราะงั้นก็อะไรอะดิ ถ้าดาบอะดาบได้อะไรอะโอ้ดาบดาบได้อันนี้ หมวกอันนี้ไม่ได้เลยทั้งนั้นอะไรหมดเลยพวกนี้ หาของในคลังก่อน ดาบอันนี้ได้ไหม เอาหมวกอะดาบกับหมวก ลองหมวกก่อน อ่าหมวกได้ ถ้างั้นในพวกนี้อะไร ใส่ไปเลย อีกอันคือดาบ ดาบอันนี้ได้ไหมโอ้ได้สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่เอาเลย อืมเอาไว้หมด ทบรวม อันนี้ได้สองเปอร์เซ็นต์ อันเดือนเดิมอันนี้ก็สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้แม่นยำยังได้อยู่ ยังถือว่าโอเคแม่นยำยังตอบโจทย์ ต่อมาเสื้อ ถ้าไงพวกนั้นผมก็อัพไปให้หมดเลย อัพเปอร์เซ็นต์ก่อน อัพเปอร์เซ็นต์ก่อน ไม่ได้สี่เปอร์เซ็นต์ถือว่ายังได้อยู่ ได้คู่ แม่ไปไปมาได้ทบรวมเยอะเลย เสื้อ ได้อยู่อัพไป หมดละ มีของกล่องอันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ หมดละ จีบวก บวกเสริมก่อน ต่อไปบวกขึ้น หกสิบเอ็ด ท่านเพื่อนว่าจะขึ้นได้ไหม นั่นไง แตกไปแล้ว ยังไม่ทันขาดคำเลย อัตราสำเร็จยังคงอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม ได้ หกสิบเอ็ด มันหนึ่ง มันตันตั้ง หกสิบห้า ตันตั้ง หกสิบเอ็ด นี่พอว่า โอ้ย ได้ หกสิบเอ็ด มาอีกชิ้นหนึ่ง หมด ได้ หกสิบเอ็ด มา สองชิ้น ที่เหลือ ไก่กาอาราเล่มาก ไม่มีอะไรเป็นหลักเป็นแหล่งเลย ไม่มีอะไรเลย ในครั้งตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่จะพอไปอัพได้ ไข่นี่เดี๋ยวตีพรุ่งนี้ อันนี้เดี๋ยวเอาไปขาย น่าจะไม่มีแล้วละ หมด หมดเกลี้ยง ไอตัวดาวนำโชค ตอนแรกเป็นหมี ตอนนี้เป็นแมว ใครได้ก็ถือว่าโชคดีด้วยแล้วกันนะครับ แต่ผมไม่ไม่เอาแล้ว พอเติมแค่แพ็ครายเดือนอย่างเดียวพอ อย่างอื่นไม่เอาละ เล่นตามสภาพได้แค่ไหนคือเอาแค่นั้นนะครับ เพชรก็เดี๋ยวปั้นตัวเด็กอยู่ ตอนนี้ก็พอมีเพชรของตัวเด็กไว้ แต่ยังไม่มีของที่จะเอาไปขายดึงไป เพราะว่าชุดพวกนี้มันยังซื้อไม่ได้ เพราะว่าขั้นมันห่างกันเกิน ต้องค่อยๆไล่กระดึบกระดึบไปทีละนิดละน้อยนะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ได้ไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยเป็นคลิปสั้นๆบอกอัพพลังว่าช่วงนี้กิจกรรมมันยังไม่มีอะไรเลย เจ้ามาจุติก็เพิ่งลงกำลังลงเก็บของอยู่ ไล่เก็บเลเวลเพราะว่าที่หนึ่งเลเวลขึ้นไวเหลือเกิน เราตามกันแทบไม่ทันเลยนะครับ กิจกรรมตอนนี้ก็น่าจะต้องรอกิจกรรมตัวกล่องสุ่มปริหารโชคจบก่อน พอจบแล้วเราก็ต้องรอกิจกรรมใหม่มาว่ากิจกรรมอะไรจะมานะครับ คูปองของฉันตอนนี้เหลืออยู่สาม สามนี่ลองสุ่มเล่นๆไหมเผื่อฟุก ฟุกได้เพราะว่ายังไงก็ไม่เสียหายอยู่แล้วต้องสุ่มให้มันหมดอยู่แล้ว พรุ่งนี้ก็ค่อยสุ่มอีกทีรอวันสุดท้ายเลยดีกว่าว่าเราจะได้อะไรครับ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ